สวัสดีค่ะ อันนี้ชุดนี้เป็นชุดที่จะพาลูกไปเล่นน้ำนะคะ ไปเล่นสวนน้ำพี่น้องคะวันนี้เป็นวันครอบครัว ว่างอยู่แต่ว่ากะเนี่ยมาแรกกับว่าวันนี้ก็เลยจะพาลูกไปเที่ยวเล่นสวนน้ำอันนี้คือชุดที่คุณแม่แบบว่าจะพาลูกไปเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าก่อนเขาสิไปเล่นน้ำก่อนเขาสิออกแดดคือแบบว่าบ้านจะไปตอนแรกแดดอ่อนกับอะไรเพราะว่าคุณแม่ต้องเตรียมจัดบูธตอนเย็นนะคะ ที่ตลาดต้นตาล ตอนนี้อยู่ที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นพี่น้องมาแรกไปเจอกันเด้อที่ตลาดต้นตาลขอนแก่นนะคะอยู่แถว นั่นแหละแถวเวทีหลุมแถวอีหยังนั่นแหละพี่น้องไปก็จะเห็นดอกมุกไฟก็จะห้องกากาไปนั่นนั่นแหละ ไปให้กำลังใจพี่น้องคะแพ้วผ้าวิวานฟินแลนด์น้องนาริตะลุงเคนไปเจ้ากับไปน้ำกันเบิร์ดไปทีมงานมีหลวงมีลุยไปเบิร์ดพี่น้องนันตาลกับไป แล้วก็มีพระเอกหมอลำพร้อม แล้วก็ในงานเรามีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ ผู้ใดไปคือแบบว่า คือได้รุ่น บอกเลยว่าได้รุ่นเอียงนั่นก็จังไปเบิ่งอยู่หน้างานเอาพี่น้องค่ะ แต่ว่าเฮาก่อนเฮาสิออกแดดออกอย่างเฮาต้องทาโลชั่นก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นทาและหอมและขาวในหลอดเดียว และมีกันแดดในตัว มีวิตามินบำรุงผิวนะคะบ่ต้องย่านแหล่ย่านดำพี่น้อง ก่อนออกแดดกะท่า ออกแดดมาแล้วเข้าบ้านมากะท่าข่อยก็เป็นโรคจิตข่อยกะท่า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  โลชั่นน้ำหอมน้องโตเกียว คุณแม่ขอโอบก่อนนะคะ ช่วงนี้แห้งหนาห้อนหนาแดดหนายังพี่น้องคะโลชั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเฮาว่าท่านี่มันก็บ่จะบ่มีเกราะป้องกัน มันจะไม่มีเกราะป้องกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนใดที่ ย่านแดด อยากดูแลผิวพรรณให้ขาวใสอ่องต่อง ให้มีแบบว่าผิวเรียบเนียน ผิวเรียบเนียนแล้วก็ผิวสุขภาพดี ตัวนี้ทาแล้วหอมและขาวในหลอดเดียว เป็นโลชั่นน้ำหอมที่ทาหอมและขาวในหลอดเดียว หลอดใหญ่399หลอดน้อย99 บาท พี่น้องจ๋าเซตนี้ ให้ซื้อหลอดใหญ่ก็คือแถมหลอดน้อยไปเลยมูลค่า99 บาท 399 ได้ทั้งหลอดใหญ่และก็หลอดเล็กนะคะ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัด ผู้ใดจะเอาคือฟาวเอาพี่น้อง โลชั่นนี้คือแบบว่า รีวิวแตกแตนพี่น้องรีวิวเยอะมากรีวิวเยอะมากเห็นไหมไม่ติดขนนะคะ ไม่ติดขนไม่มีส่วนผสมของ BB คือทาแล้วเนี่ย เห็นบ่ เห็นความแตกต่างอยู่บ่ เห็นไหมคะ นี่เลย ทาและไม่ทานะคะ คือก่อนเขาจะออกแดดเขาก็ทาแต่ว่าบางคนที่ทาอะไรเห็นกันความแตกต่างแบบเยอะแห้ง แต่ว่าตัวนี้คือคุณแม่ทาตลอดทาทุกวัน เป็นโลชั่น ที่หอมและขาวฟังดีๆคนแหล่คนดำดำแดดดำกรรมพันธุ์กะทาได้พี่น้องบ่เขียวไม่วอกนะคะ บางคนบอกว่าทาแล้วจะวอกไหมเคยแบบเคยใส่อย่างอื่นมาแล้วแบบว่าวอก ถือน้ำแบบก็วอกถือเหงื่อแล้วก็ไหล อันนี้คือโดนเหงื่อไม่ไหลนะคะ ไม่ไหลแน่นอน แล้วก็ไม่วอกแน่นอน มันจะซึมเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็ว และตัวนี้บอกเลยว่า มีกันแดดในตัวพร้อมบำรุงผิว ทาได้ทั้งหลืบดากหลืบแคมอะไรก็ว่ากันไปจักกะหลอกจักกะแหลกข้อนมเมียงท่าเดือดเบิดพี่น้องคะใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจได้เลย1แถม1โปรโมชั่นนี้สุดคุ้มมากๆเลย399ใครอยากได้หลอดใหญ่เอ้ยหลอดน้อยไปทดลอง99บาท ซื้อหลอดน้อยไปก็ได้ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากคุ้มก็คือ แนะนำว่าซื้อหลอดใหญ่แถมหลอดเล็กในราคา399นะคะพี่น้องคะใครเปิดบิล10แถม10 10แถม10ในราคา 3,200 บาท แถมเสื้อ1ตัว มีเสื้อแถมพร้อมได้ช่วงนี้ผู้ใดเปิดบิล10หลอดพร้อมเป็นตัวแทน 3,200 บาท แล้วก็มีเสื้อแถมอีกตัวหนึ่งพี่น้องคะเอาไปเลยจ้าสนใจพิมพ์สนใจรับพิมพ์รับมาเลยจ้า